สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รัก นิยายเสียงวันนี้เรื่อง สาวซิง อยากได้ผัว เคใหญ่ ฉันเป็นสาวซิงซิงสดสดไม่เคยผ่านมือชาย แต่มือทอมก็เคยผ่านมาบ้าง แต่นั่นไม่ใช่เป้าหมายที่แท้จริงของฉัน ฉันชื่อลินดาค่ะ อายุ 38 ปี ประวัติการแต่งงานไม่มีหน้าที่การงานระดับผู้บริหาร สังคมดีมีเพื่อนมากมายคอยให้คำปรึกษา ฉันจึงช่ำชองทุกเรื่อง เพราะมีประสบการณ์มากมายที่เพื่อนเล่าให้ฟัง ยกเว้นเรื่องผู้ชายที่ฉันมีเพียงประสบการณ์ ทฤษฎีเท่านั้น ที่เรียนรู้มาจากเพื่อนๆหญิงที่มีครอบครัวแล้ว บางคนมีชีวิตรักที่มีความสุขและบางคนก็ผิดหวังจากสาเหตุหลายเรื่องทำให้ฉันระมัดระวังจึงต้องวางแผนชีวิตที่ดี ผู้ชายที่จะมาร่วมเรียงเตียงหมอนกับฉัน ต้องสมบูรณ์ perfect ในแบบที่ฉันต้องการ เพราะฉันสวยเลือกได้แล้วก็มีเงินด้วยค่ะ ดังนั้นฉันจึงเริ่มมองหาผู้ชายในฝันตามคำบอกเล่าของเพื่อนๆหลายคนที่หวังดี อันดับแรกเลยค่ะ ผัวของฉันต้องเคใหญ่ เพราะเป็นความสุขบนเตียงที่สำคัญมากเพื่อนบอก 2. รูปร่างต้องดีสูงโปร่งมีซิกแพค ผิวขาวหรือเข้มไม่สำคัญ 3. รูปต้องหล่อหน้าคมเข้ม น่ารักไม่เอานะคะ เพราะไม่เหมือนผู้ชาย คนเอเชียหรือคนยุโรปก็ได้ 4. เอาใจ take care เก่ง ขี้อ้อน เงินน้อยไม่เป็นไร ขอให้มีงานประจำ 5. อายุประมาณ 30 ปีถึง 50 แก่กว่านี้ไม่ชอบนะคะ ไร้อารมณ์และข้อสุดท้ายนี่สำคัญนะคะ ต้องไม่เป็นผัวของใคร โสดไม่เคยแต่งงาน แต่ต้องมีประสบการณ์บนเตียงช่ำชอง โอ้โห มาตรฐานดีขนาดนี้แล้วฉันจะไปหาที่มุมไหนของโลกได้ล่ะเนี่ย พรุ่งนี้ฉันก็จะเริ่มดำเนินการแล้วเพราะว่าเป็นวันหยุด แล้วฉันจะเริ่มที่ไหนดีก่อนนะ คืนนี้ต้องนอนคิดทั้งคืนเลยล่ะ เช้าวันรุ่งขึ้น ฉันตื่นแต่เช้าจัดแจงแต่งตัวในชุดออกกำลังกายที่ดูเซ็กซี่ยั่วยวนที่สุด ที่ฉันรื้อออกมาได้จากลังเก็บของ ขับรถตรงไปยังฟิตเนสใหญ่ ก้าวแรกที่ฉันก้าวกรายเข้าไป ภาพตรงหน้าสายตาหลายคู่ของผู้ชายจับจ้องมาที่ฉัน บรรดาชายหนุ่มทั้งหลายที่กำลังออกกำลังกายอยู่บนอุปกรณ์ต่างๆ ฉันรีบเดินผ่านชายหนุ่มที่มีกล้ามเป็นมัดๆอย่างรวดเร็ว อย่างมั่นใจและยืดอกให้แอ่นไว้ ทำก้นให้งอนเข้าไว้ และไม่ลืมทำหน้าเซ็กซี่แต่ไม่สบตาใครเป็นพิเศษ เดินตรงไปยังอุปกรณ์ที่จะเล่นซึ่งฉันไม่ถนัดสักเท่าไหร่ จึงได้แต่เดินบนลู่วิ่งไปอย่างช้าๆ แต่ก็แอบสอดสายตามองไปรอบๆหาชายเป้าหมายอย่างเงียบๆ สวัสดีครับคุณผู้หญิง เสียงเข้มดังมาจากข้างหลังฉันจึงหยุดเดินและหันไปมอง ชายหนุ่มรูปหล่อหน้าเข้มหุ่นชายงามยืนตรงหน้า คุยกับฉันเหรอคะ ครับ คุณไม่ลองเล่นอย่างอื่นดูบ้างล่ะครับ ผมเห็นคุณเดินบนลู่นานแล้ว ฉันหัวใจพองโตขึ้นมาทันทีแสดงว่าเขาแอบสนใจเราแล้ว คุณก็แนะนำสิคะว่าเล่นแบบไหนดี มันเข้าแผนฉันพอดี ตามมาเลยครับ ผมชื่อเดวิดครับ คุณล่ะ ฉันชื่อลินดาค่ะ เขายิ้มแล้วก็เดินนำหน้าไป ลูกครึ่งนี่เองไม่น่าถึงได้คมเข้ม ฉันเดินตามไปติดๆ มองเห็นรูปร่างสูงโปร่งก้นปอด คงเป็นแบบนี้สินะที่เพื่อนบอกว่า ผู้ชายก้นปอดแล้ว เคจะใหญ่ ฉันแอบยิ้มเล็กๆ เขาหยุดเดินกระทันหัน ที่นี่แหละครับลองเล่นดู ไม่ต้องกลัวนะครับ ผมจะช่วยเซฟอยู่ข้างๆ ฉันรีบนอนลงบนอุปกรณ์ยกน้ำหนัก เป้าหมายอันมหึมาอยู่ตรงสายตาฉันพอดี โอ้โห ช่างใหญ่โตมโหฬารซะจริง แต่เพื่อนเคยบอกว่านักกล้ามอ่ะ ส่วนใหญ่เคจะเล็ก คำพูดของเพื่อนอาจจะผิดก็ได้ ฉันปลอบใจตัวเอง เรื่องนี้ต้องพิสูจน์กัน เขาช่วยจัดท่าออกกำลังกายให้ฉันหลายท่า แต่ฉันกลับสนใจในสิ่งที่เขาทำให้ take care เอาใจใส่ เอาน้ำให้ดื่ม พยุงตัวเวลาลุกขึ้น ฉันปลื้มมาก จะเอาคนนี้แหละ ทุกครั้งที่เขาเข้าใกล้ ฉันจะเด้งหน้าอกให้ใหญ่ขึ้นและสั่นไหวเพื่อยั่วใจเขา แต่เขากลับยิ้มอย่างสุภาพ ก็เขาเป็นสุภาพบุรุษนี่ ไม่ใช่พวกหื่นกามสักหน่อย ฉันคิด คุณเดวิดก็ไปออกกำลังกายสิคะ ไม่ต้องมาช่วยลินดาหรอก มันเป็นหน้าที่ผมครับ ผมต้องดูแลลูกค้าที่เป็นสมาชิกใหม่ๆครับ อ๋อ คุณเป็นพนักงานที่นี่เอง แต่ฉันคิดในใจว่าช่างมันเถอะ เพราะเขาอยู่ในสเปคแล้ว ก็เลือกเขานี่แหละ ฉันนอนจินตนาการบนอุปกรณ์ถึงเรื่องบนเตียงกับเขา จนเคลิ้ม คุณลินดาครับ คุณลินดา ผมเลิกงานแล้วครับ เจอกันพรุ่งนี้นะครับ ฉันรีบลืมตาขึ้น ค่ะเดวิด แล้วเจอกันค่ะ เขาเดินหายเข้าไปในห้องพนักงาน ฉันรีบพรวดพราดลุกขึ้น เดินไปที่จอดรถอย่างเร็วและนั่งรอดูว่าเขาขับรถอะไรและมีใครมารับ ไม่เกิน10 นาที เดวิดสะพายกระเป๋าออกมาที่จอดรถด้านหลัง โดยไม่ได้สังเกตเห็นฉันที่นั่งอยู่ในรถติดฟิล์มหนา เขายืนนิ่งอยู่กับที่ประมาณ10 นาที รถยุโรปคันหนึ่งวิ่งมาจอดเทียบ เดวิดเปิดประตูเข้าไปนั่ง และยื่นหน้าไปจูบคนที่ขับรถ ภาพนั้นชัดเจนมาก ฉันขยี้ตาอีกครั้ง อุทานออกมา ผู้ชาย ผู้ชาย เพราะคนที่เดวิดจูบเป็นผู้ชาย ฉันถอนหายใจอย่างหมดแรงที่ผิดหวัง อยากจะร้องเพลงหัวใจสลาย ฉันขับรถกลับบ้านอย่างใจลอย ต่อไปนี้ฉันจะเปลี่ยนเป้าหมายใหม่แล้ว ไม่ต้องกล้ามใหญ่ ไม่ต้องหล่อ ขอแค่สูงกว่าฉันและโสด ที่สำคัญก็ต้องเคใหญ่เหมือนเดิม ถ้าไม่ได้ฉันจะยอมขึ้นคานไปตลอดชีวิต มองหาใครให้ฉันสักคนด้วยนะคะ